สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านโนนตะคอง ตำบลหินโคน อำเภอไร่มาศจังหวัดบุรีรัมย์ โดยหมู่บ้านนี้นะคะ มีคุณยายท่านหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถเรื่องการทำขนมไทยหลากหลายอย่าง โดยเฉพาะข้าวต้มผัด ซึ่งจะทำเป็นประจำทุกปีในเทศกาลสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านของคุณยายแล้วค่ะ เราเข้าไปพบกับคุณยายเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณยายคาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ คือคุณยายเริ่มทำขนมข้าวต้มผัดมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
เคยทำมาตั้งแต่10 กว่าปีแล้วมั้ง
แล้วนอกจากข้าวต้มผัด คุณยายทำขนมไทยอื่นบ้างไหมคะ
ทำขนมบัวลอยสิงคโปร์ก็ทำได้หลายๆอย่างอยู่
แต่ว่าวันนี้คุณยายจะพาพวกเราทำข้าวต้มผัด
การทำข้าวต้มผัด เริ่มแรกก็คือแช่ข้าวก่อน แช่ข้าวแล้วก็ตัดใบตอง ตัดใบตองเสร็จแล้วก็มาปอกมะพร้าว ปอกพร้าวขูดมะพร้าวแล้วก็คั้นกะทิ คั้นกะทิแล้วก็ไปเคี่ยวกะทิให้มันได้เนื้อแล้วก็เอาข้าวลง แล้วก็เอาเม็ดถั่วเอาน้ำตาลใส่ แล้วก็ชงให้มันเข้ากันดีแล้วก็ เสร็จพิธีเอาออกมาห่อ <laughs> ตักข้าวใส่ใบตอง แล้วก็เอากล้วยมาใส่ แล้วก็เอาข้าวใส่อีกที แล้วก็พับใบตองข้าว เฮ็ดให้มันมีรูปร่างเพื่อความสวยงาม แล้วก็พับซ้ายพับขวาแล้วก็เอาไปใส่ซึ่ง เอาไปนึ่งประมาณ50 นาที เป็นอันมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วข้าวต้มผัดนะคะสามารถเอาไปวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอะไรบ้างคะ
วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา แล้วเข้าพยาศาสตร์ แล้วก็บุญพระเวท บุญมหาชาติ นั่นแหละ
ค่ะ แล้วข้าวต้มผัดนะคะถ้าเกิดเราแบบอยากจะเก็บไว้กินนานๆเราจะเก็บด้วยวิธีไหนคะ
เอาเข้าตู้เย็นเอาไว้ เวลาเองจะกินก็เอามาอุ่น มันก็เป็นคือข้าวต้มใหม่ๆนั่นแหละ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเราเก็บใส่ตู้เย็นนะคะคือจะเก็บสามารถเก็บใส่ตู้เย็นได้กี่วันคะ
อุ้ยได้นาน 2-3 อาทิตย์ก็ได้
อ๋อค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของข้าวต้มผัดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะ ว่าข้าวต้มผัดมีประโยชน์อย่างไรบ้างต่อร่างกายเรา โดยข้าวต้มผัดทำมาจากข้าวเหนียว ช่วยชะลอความแก่ก่อนวัย มีสารอาหารมากมาย เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน E วิตามิน B1 วิตามิน B2 และไขมัน รวมไปถึงถั่วดำ ช่วยปรับสมดุลทางเดินอาหาร ส่วนกล้วย สารอาหารสำคัญหลายอย่าง เช่น วิตามิน B6 วิตามิน C โพแทสเซียม และใยอาหาร ช่วยในการย่อยอาหาร และที่สำคัญคือลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน และโรคหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะขอขอบคุณคุณยายที่มาถ่ายทอดความรู้ ขั้นตอนการทำขนมข้าวต้มผัด ให้กับพวกเราและคนรุ่นหลังหรือคนที่สนใจในการทำขนมข้าวต้มผัดวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ